กลับเข้ามาสร้างแรงบันดาลใจจากเส้นทาง Insight ของ Young Listed Executive ท่านนี้กันต่อนะคะกับคุณเกตนั่นเองจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะกระโดดมาถามว่าตอนเข้ามาทำงานแล้วกดดันขนาดไหนพอดี
อืม อ่า
คุยกันนอกรอบเมื่อกี้
เมื่อกี้บอกไม่ได้ต้องปล่อยหลุดไม่ได้เลย part นี้
ไม่ได้ช่วงก่อนที่จะเข้ามาทำงานอันนี้
อ่านะครับ
น่าจะแบบว่าเยี่ยงละครเลยนะเนี่ยนะคะตอนนั้นอยู่ที่
ใช่
อืม
อเมริกา
ครับ
นะคะทำงานเรียนจบปุ๊บยังไม่กลับบ้าน
ไม่อยากกลับครับคือเรามองว่าด้วย freedom หรือว่าสิ่งที่เราอยู่ตรงนู้นเรา
อืม
manage ชีวิตตัวเองได้คือ
อืม
อืม
ตอนไปเรียนเนี่ยต้องบอกว่าผมเองก็เก็บกดมาก
อ่า
นะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร
อืม
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเราก็บอกว่าเงินที่พ่อให้มาเนี่ยมันไม่พอเราต้องหา
อืม
อืม
พอเราหาปุ๊บเราก็ไปลงทุน
อืม
อืม
เนี่ยช่วงจังหวะนั้นเราเรียน finance เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถือเหมือนจะเป็น
อืม
bottom ของอะไรสักอย่างหนึ่ง crisis ตรงนี้มันน่าจะมีอะไรที่กลับมานะ
อ่า อืม
อืม
ครับซึ่งตอนผมเรียนเองจริงๆเนี่ยตอนอยู่มหาลัยเนี่ยมันก็มี crisis เนี้ยเกิดขึ้นในเมืองไทย
อืม อืม
อืม
สมัยนั้นก็หุ้นก็ลงมาเยอะมาก
อืม
ตอนนั้น Hamburger Crisis 2008
แล้วมันก็กลับมา ใช่ครับใช่
อืม
ใช่ปะ
เราก็ใช้วิธีเดียวกัน
อืม
นะครับพอเราใช้วิธีเดียวกันเราก็ไปซื้อ
อืม
future ไว้เพราะมันคูณเยอะดี
อืมอืมอืม
อ๋อคือไม่
นะครับ
อืม
ได้ซื้อหุ้นธรรมดาแต่ไป long future ด้วย
เออ
เป็น future มัน
เออเออ
โอ้โห
คูณเยอะเพราะอเมริกาเนี่ยไอ้ดาวโจนส์
อ่า
Future Index เนี่ยมันสามารถที่จะคูณได้10เท่า
อืม
ตอนนั้นทำงานแล้ว
ตอนนั้นยังเรียนอยู่ครับ
เอาแล้วเอาเงินที่ไหนคะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือเราไปทำงาน
ค่ะ
เนี่ยได้เงินคือจริงๆโปรเจกต์เนี้ยเขาให้ทำ8เดือนได้เงิน
อืม
14,000
อืม
อืม
นะครับผมก็ short เวลาเหลือ4เดือน
อ่า
อืม
นะครับด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ได้เงินมา
อ่า
14,000 ก็
อ่า
อืม
เหลือเวลาเที่ยวอีก4เดือน
อ๋
อ่าอ่า
นะครับแต่ว่าเงินเนี่ย 4,000 เก็บไว้ใช้
อ
อ่า
ครับ
นะครับก็เหลือเงิน 10,000 เอามาลงทุน
อืม
10,000ที่ทำงานแล้วก็ก่อนอันนั้นคือแบบไม่มีไม่มีกินแล้วนะ
อืมอืม อืม
ใช่ใช่
เบ็ดหมดเลย
เบสหมดเลยครับเพราะว่า
อะไรทำให้ไปสนใจเอาเงินก้อนนั้นแทนที่จะแบบไปเปิดร้านนู่นนี่เล็กๆนะทำไมเอามาลงในตลาดทุน
คือเงินหมื่นเหรียญเนี่ยอยู่อเมริกามันทำอะไรไม่ได้
ครับ
อืม
นะครับมันทำอะไรไม่ได้เราก็เลยมองหาอะไรที่มันจะพอกพูนหรือว่ามัน multiple นะครับเราก็เลยมองว่าเนี่ยตลาดในภาวะแล้วเราเรียน
อืม อืม
finance เราก็รู้ว่าเฮ้ยมันน่าจะไปได้เรามีประสบืการณ์จากในเมืองไทย
อืม อ ม
อืม
อืม
ที่มันมีช่วงของการลง deep สุดนะครับ
อ่า
อ่า
แล้วมันก็กลับขึ้นมาได้เราก็เชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่นะมันต้องกลับมานะครับเราก็
อ่า อืม
อืม
เลยเลือกลงทุนจังหวะนั้นก็ลงทุนไปประมาณ หมื่นเหรียญเนี่ยลงนะ ดาวโจนส์ประมาณ 8,000 จุด
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วมันก็สวิงกลับมาที่หมื่นอีก500จุด
โอ้โ
อ่า
นะครับ 2,500 จุดคูณ
ห
10คูณหมื่น
อ่า
โอ้โห
นั่นคือเงินที่เราทำได้แล้วค่าเรียนเราก็คืนเขาค่าที่อยู่เราคืนเขาเราซื้อรถแล้วเราก็เหลือเงินก้อนหนึ่งเอาไปใช้
เปรมเลย อ่า อ่า ตอนนั้นคุณพ่อว่าไงบ้าง
พ่อไม่พูดครับคือคุณพ่อเป็นคนไม่ชม
เออ
นะครับแล้วผมก็เป็นคนไม่พูดเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมอยากคืนผมก็คืน
อ่า
เออ
ผมก็ไม่พูดเหมือนกัน
เออ
เฮ้ยจริงๆ
ต่างคนต่างไม่พูด
จริงๆต้องบอกเออเออ
เขารู้ไหมคุณพ่อรู้ไหมว่าได้มาจากการเทรด
เขาไม่รู้ว่าได้เพราะคุณพ่อไม่ชอบเรื่องของการเทรด
อ๋
นะครับแต่เราก็
อืม
อ
พยายามเราก็ทำเพราะเรามองว่าเราก็เลือกความเสี่ยงเราบริหารจัดการความเสี่ยงได้
อืม
อืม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 
เอางี้ครับแต่ว่าพอเราได้เงินขนาดนั้นถือว่าเป็น big shot นะ
เออ
ติดใจไหมรู้สึกเฮ้ยจริงๆแล้วการทำธุรกิจอาจจะได้น้อยอ่ะเราเล่น short เนี้ยเออเทรดดีกว่า
เทรดดีกว่า อืม
ติดใจครับก็เงินอีกก้อนหนึ่งก็ติดใจพอติดใจเสร็จก็เอามาเทรดในประเทศไทย
อืม อืม
อืม
นะครับก็เทรดแบบเดียวกันเลย
อืม
อืม
นะครับก็ไปเทรดฟิวเจอร์
อืม
สัญญาเนี่ยเขาคุมไว้ที่ 20,000 สัญญาต่อเดือนเราก็เทรดไปกลับนะครับ
อืม เต็ม limit เลยอะ
เต็ม limit นะครับไปกลับ20,000 สัญญานะครับวันนั้นผมก็
อืม
VIP ไปที่ไหนทุกคนรู้จัก
อ่า
อ่า
ในวงการฟิวเจอร์
อ่า อ่า
นะครับภาพที่ออกมาเนี่ยก็คือเวลาได้อะมันสวยหรูนะครับแต่เวลาเสียมันก็โอ้โห
เออ อืม
หน้ามืดเหมือนกันนะ
มืดมากแล้วก็ตื่นมาเคยตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันกระโดดไป 30-40 จุดเนี่ย
อืม
อืม
แล้วเราถืออยู่ 1,500 สัญญา
อืม
อืมโอ้
ออกไม่ได้
อืม อ่
โหย
จะออกก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยครับ
า
อ่า
มันก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นซึ่ง
อ่า
อืม
ผม make มากสุดคือจาก0ไป100นะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็จาก100ลงมาต่ำสุดคือติดลบ
อืม
โอ้โหย
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปกลับ
คือเงินที่เห็นอยู่ตรงหน้าวันรุ่งขึ้นหายไปหมดเลยแล้วต้องเสียตังค์ให้มันด้วย
ประมาณนั้นเลยครับ
สวิงมากเลยนะ
เข็ดไหมคะ
เข็ด แล้วก็กลัวแต่ว่าคือความกลัวนั้นน่ะมันไม่ได้ทำให้เราเลิกแต่มัน
<laughs> อ่า อืม อืม
อืม
ทำให้เราหาข้อมูล
อ
นะครับเพราะฉะนั้น key จืริงๆ
อืม
ม
เนี่ยคือณวันนั้นเราเล่นเพราะความสนุก
ค่ะ
อืม
ความเหมือนเป็น bet เหมือนการพนันแต่จริงๆแล้วเนี่ยหุ้นมันสอนอะไรเราหลายอย่างนะครับคือถ้าเรามี
อืม
fundamental เราศึกษา
อืม
นะครับเราวางแผนเรามี cut loss อะไรพวกนี้
อืม
มันทำให้เราสามารถที่จะ protect ได้เงินมันอาจจะไม่ติดลบก็ได้มันอาจ
อืม
ค่ะ
จะเหลือบางส่วนถ้าเรา cut loss เป็นแต่เรา
อ่า
cut ไม่เป็นวันนั้น
อืมโอ้โหทีน่านี่เหมือนจริงๆเหมือนเทรดเดอร์รุ่นใหม่เลยนะคือกว่าจะศึกษาจริงจังเนี่ยต้องเสียก่อน
อ่าอ่าอ่าอ๋อ ใช่ อืมอืม เออถูกอ่ะ
<laughs> ต้องเสียก่อนแล้วค่อยมาศึกษา
นี่คือใน part ส่วนตัว
อ่า
ยังไม่ได้กระโดดเข้ามาเรื่องงานเลยนะเพราะว่าหลังจากที่กลับมาโอเคสุดท้ายก็ต้องยอมกลับ
เออใช่ เออ
ครับต้องยอมกลับใช่
นะคะ นะหลังจากที่ใช้ชีวิตอย่าง happy ที่
อืม
ก็จริงๆเขาขอให้ผมกลับมานะครับผมก็ให้โยน
นู่นแล้ว อ่า
milestone นึงให้เขาผมบอกว่าผมจะกลับมาทำแค่3ปี
อ่า
อืม
นะครับซึ่งผมรู้อยู่ในใจอยู่แล้วว่า3ปีนี้มันคงไม่ใช่หรอกเพราะธุรกิจเรามันคงไปยาวแต่ว่า3ปีนี้เพื่อกดดันตัวเองในการว่าเราต้องประสบความสำเร็จให้ได้ใน3ปี
อืม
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 นะครับวันนั้นก็กลับมาเป็นวันที่11 October
อืม
นะครับตุลาอีก3วันน้ำท่วมนะครับผมเริ่มงานวันที่14วันอังคาร
อืม อ่า อ่า อ่า
นะครับผมก็เริ่มงานเนี่ยผมก็นั่ง
อ่าอ่า
ทำงานรู้สึกว่าพ่อเรามาแกล้งเพราะน้ำท่วม
อืม
บ้านเราน้ำท่วมสูง 50เซน
อ่า
อืม
อ่า
นะครับออกจากบ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าเราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะรอน้ำลดไม่ได้
อ่า อืม
ผมก็เลยย้ายไปนอนที่ออฟฟิศ
อืม
อืม
นะครับเพื่อที่จะทำงานได้ตลอด
อ่าเริ่ม
นั่นก็เป็น step แรก
นั่นคือวิกฤตมารับเลย
วิกฤต
โอ้โห
นะคะเข้ามาปุ๊บเจอน้ำท่วมอ้าวแล้วยังไงต่องานที่ดีลไว้ที่เราวาดฝันไว้ว่าเออคุณพ่อน่าจะปูทางไว้ระดับหนึ่งแล้วกลับมาก็น่าจะเป็นผู้บริหารสบายๆเริ่มไม่ใช่ละ
อืม อืม
ครับ
เข้ามาแล้วเราปรับตัวรับมือกับความท้าทายเหล่านั้นยังไงบ้างคะในช่วงแรก
จริงๆเขาให้ผมเข้ามาเนี่ยคือด้วยแนวคิดของผู้บริหารนะครับก็เขาก็อยากให้เราไปเริ่มต้นจากอะไรที่ จากผู้บริหารระดับเด็กๆก่อน
อืม
ครับ
นะครับเขาก็ให้ผมไปเริ่มตั้งแต่เป็น senior manager เป็นอะไร
อืม
แล้วก็ทำไป
อืม
3 เดือนเนี่ยให้ผมเป็น general manager นะครับสิ่งที่ผมเรียนรู้ระหว่างทางจริงๆเนี่ยก็คือการพูดคุยกับคน
อืม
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 การบริหารคนนะครับเพราะสิ่งที่เราเจอคือเราลูกเถ้าแก่นะครับ
อืม
อืม
พอมานั่งทุกคนก็เกรงใจไปหมด ทุกคนก็คิดว่าเราลูกเถ้าแก่
อ่า
สั่งไปก็ทำให้แต่ไม่เต็มใจ
อืม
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 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เราก็ต้องหาวิธีว่าทำยังไงให้เขาสามารถทำงานออกมาได้ดี
อืม อ
อืม
อันที่สองที่เราเรียนรู้เนี่ยคือการ
ืม
drive คน
อืม
อืม
นะครับวิธีการ drive คนสมัยใหม่ คนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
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 นะครับเราก็ต้องมีวิธีมีจิตวิทยาในการบริหารคน อันนี้
ค่ะ
อืม
เราก็เรียนรู้ตรงนั้นนะครับ
อืม
สไตล์ผมเวลา drive เนี่ยคือผมเอา goal drive
อืม
อืม
นะครับผมบอกว่าเนี่ยต้องเสร็จวันนี้
อืม
อืม
แบบนี้แบบนี้ไม่ได้ด่านะครับ
อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยใช้ไม่ได้เลยกับคนบางกลุ่ม
อืม
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็ใช้ไปแล้วก็พลาดเขาไม่ทำให้เลย
อืม
เ
อืม
อืม
ขาก็โยนทิ้ง
อ
อืม
สุดท้ายเราก็เอฟเฟก
ืม
อา
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับกลยุทธ์ปรับวิธีการอยู่โดยตลอด
อืม
อื
ใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะปรับเรื่องของสไตล์การทำงานรวมไปถึงแน่นอนว่าบริษัทเนี้ยอยู่มาเกือบๆ30ปีคนทำงานยุคก่อนๆเนี่ยที่ทำงานกับคุณพ่ออยู่เขาคงงงเหมือนกันเนาะ
ม
ใช่
อยู่ดีแบบว่าผู้บริหารรุ่นใหม่เข้ามาปุ๊บนู่นเอานี่เอานู่นเอานั่น
เปลี่ยนขึ้นมาอืม
ใช่ใช่
ภายในวันนี้วันนี้วันนี้ใช้เวลาปรับตัวตรงนั้นอย่างไรกับองค์กร
คือผมเปลี่ยนวิธีการคือวิธีการที่เราไปสั่งเขาเนี่ยแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเรียนรู้ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีการบอกว่าตั้งปณิธานว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะปรับแก้วิธีการคือเราทำให้เขาดู
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนหมดเลยผมทำให้รู้ว่าถ้า ผมต้องทำงานหนักยังไงให้เขาเห็น
อ
อืม
จนงานมันสำเร็จืว่าเฮ้ยเราสอนเขาว่าเป้าหมายอยู่ตรงเนี้ย
ม
อืม
เรา commit แล้วว่าเราต้องส่งงานเนี่ยเราต้องทำให้ได้
อืม อืม
no matter how
อืม
อืม
คุณจะนอนดึกคุณจะนอนน้อยคุณจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่สนใจแต่วันนี้เป้าหมายคือเป้าหมาย
อืม อ๋
อืม
เราก็เริ่มทำให้เขาดูนะครับ
อ
อืม
ก็จนเราได้ใบอนุญาตจากกสทชใช้เวลาขอประมาณ3เดือน
อืม
อืม
นะครับซึ่งปกติแล้วอ่ะเขาขอ2ปี
อืม
อืม
นะครับเราก็shorten เวลาลงมาให้เขาเห็นว่าการ
อืม
work hard เนี่ยมันตอบอะไรเขาได้
อืม อืม อ๋อ
นะครับเขา
อืม
เฮ้ยจริงๆ
ก็เริ่มดีขึ้น
ตรงนี้เห็นชัดนะครับว่าหมายถึงว่าการตั้งเป้าหมายขอให้ไปที่เป้าเดียวกันแต่วิธีการเนี่ยแล้วแต่ว่าจะไปยังไงนะครับอย่างของเกก็จะ
อืม
set goal ไปเรื่อยๆเป็นทีละ milestone แล้วค่อยทำแต่บางคนอาจจะชอบให้ทำให้เห็น
อืม อืม
แล้วก็เดินตาม
ครับ
อืม
ปัญหาในองค์กรเริ่มเคลียร์แล้วนะครับทุกคนเข้าใจกันไปทาง
อืม
goal เดียวกัน
อืม
แล้ว มาเจอปัญหาข้างนอกไหมครับในการเข้าตลาด
อืม
โอเค
เจออะไรไหม
จริงๆอันนี้คำถามดีมากคือจริงๆเนี่ยเวลาออกมาข้างนอกเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเด็ก
อืม
คือเด็กมีข้อดีนะครับคือมีพลัง
อืม
อืม
อ่า
มี
ไฟแรง
ไฟแรงนะครับข้อเสียคือเด็กไปไหนก็เด็ก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมเด็กเสมอ
อืม
อา
นะครับผู้ใหญ่เวลาเขาคุยเนี่ยเขาไม่อยากคุยกับเด็ก
อืม
ยังมีผลอยู่ใช่ไหมจริงๆยังมีผลนะ
มีผลเขาไม่อยากคุยกับเด็ก
อืม
วันนี้เราเป็น general manager แล้วเขาก็บอกโอเคตำแหน่งเวลานัดไปมันก็ดูโอเค
อ่า ครับ
อืม
แต่พอเจอหน้าฮะ อย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคุยกับเด็กเหรอซึ่งวันนี้นี่คือปัญหาใหญ่นะครับ
อ่า
อืม
สิ่งที่เราต้องแก้คือทุกคำพูดหรือทุกการ present ออกไปเนี่ยเราต้องทำให้เขามั่นใจ
อืม
ในสิ่งที่เราทำหลังจากเรา commit ไปแล้วเนี่ยเราต้อง deliver ในสิ่งที่เรา commit
อืม
พวกเนี้ยผู้ใหญ่เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนความคิดเขาจะรู้สึกเออดีเนาะมีเด็กรุ่นใหม่มีอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเริ่มดีขึ้น
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราก็ take time ใช้เวลานะครับในแต่ละองค์กรก็บางทีดิวยาก
อืม อืม
อืม
เข้าไม่ถึงก็ต้องให้คุณพ่อช่วยในการเปิดช่องเปิดทาง
อืม
แต่เราเองเนี่ยมีหน้าที่ในการเอาพลัง
อืม
หรือเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการ
อืม
อืมตอนนี้คุณเกตเข้ามาดูแล Interlink Group นะคะในส่วนไหนบ้างคะ
ครับ คือจริงๆผมแบ่งบริษัทเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ
ครับ
ส่วนแรกคือธุรกิจหลักที่มันทำอยู่แล้ว คือซื้อมาขายไป
ค่ะ
อืม
ซึ่งธุรกิจเนี่ยคุณพ่อ set up มา 25 ปี
ครับ
นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างนิ่ง
ค่ะ
อืม
พอมันนิ่งปุ๊บเนี่ยผู้บริหารต่างๆ เราก็ไม่ไปโยกย้ายเขา
อืม
สิ่งที่เราทำเนี่ยเรามาปิดจุดอ่อน จุดอ่อนของความนิ่งตรงนี้เองเนี่ยคือการไม่หาตลาดใหม่
อืม
อืม
การไม่หาตลาดใหม่มันก็ทำให้เราโตได้นะครับแต่เราโตช้า
อืม อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นด้วยแนวคิดของภาพรวมเนี่ยเราอยากโตเร็วเนี่ยผมก็จะไปหาตลาดใหม่
อ ครับ
อืม
ตลาดใหม่เช่นตลาด AEC
อื
ตลาดอะไรพวกนี้ที่เขาตกหล่นไปอันนี้ผมก็จะเข้าไปเคลียร์
ม ครับ อ๋อโอเค
แล้ววิธีการเคลียร์คือผมเปิดให้ แล้วก็ให้ผู้บริหารที่เขาดูแลรับผิดชอบอยู่แล้วเนี่ยเข้ามา
อืม
follow
อืม
นะครับ อันนั้นอันหนึ่ง
อืม
และธุรกิจที่สองนะคะ
ครับจริงๆธุรกิจที่2เนี่ยผมก็เข้ามาดูในเรื่องของการวิ่งโปรเจกต์
อืม
นะครับคือธุรกิจที่2เนี่ยเป็นการทำงานโครงการ
อืม
อ่า
อืม
โครงการเราทำอยู่3โครงการ อันที่1คือสายไฟแรงสูง
อืม
อันที่ 2คือเรื่องของสายใต้น้ำ
ครับ
อืม
อันที่ 3คือลากไฟเบอร์ออปติกนะครับ3อันนี้
อืม อ่า
in trend หมดนะครับแล้วก็มีตลาดแต่ว่าการวิ่งงานเนี่ยต้องวิ่งหลายหลายหลายคนนะครับ
อืม
อืม
ผมก็ใช้จุดแข็งจากการที่ผม coordinator ได้หลายปาร์ตี้
ค่ะ
อืม
นะครับก็เข้ามารวมแล้วก็วิ่งงานให้กับ department นี้
อืม
นะครับแล้วก็ในวิธีการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้เขาเป็นคนทำ
อืม
อืม
อีกอันหนึ่งที่ผม value add ตรงนี้ก็คือการทำงานรับเหมาเนี่ยมันมีเรื่องของ cost มีเรื่องของต้นทุน
อืม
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 เพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุมต้นทุน การจัดทำต้นทุน แล้วก็การต่อรองเนี่ยอันนี้ผมจะเข้ามาเล่นบทตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นโปรเจกต์แทนที่จะกำไร
อืม อืม อืม
10% 20%เนี่ยอาจจะได้มากขึ้น
อืม
นะครับซึ่งเราก็มา control นะครับในเรื่องของ cost ต่างๆ การใช้จ่ายอะไรเราก็จะเข้ามาเข้มงวดมากขึ้น มันก็ทำให้เรามีกำไรส่งตรงถึงผู้ถือหุ้นมากขึ้น
อ
อืมืโอเคนี่คือในส่วนที่สอง
ม
ใช่ครับ
นะคะธุรกิจรับเหมาการก่อสร้างโครงข่ายเดิน
อืม
ใช่ครับ
อืม
สายอะไรทั้งหลายนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่นักข่าวชอบเหมือนกันเนาะเราเห็นมีการนำเสนออยู่
ครับ ใช่ใช่โปรเจกต์ backlog ครับ
อ่า
เรื่อยๆเนาะ
อะไรอย่างนี้
นะแล้วส่วนที่สามนะคะ
อันที่3เนี่ยเป็นธุรกิจที่คุณพ่อมอบหมายให้เราดูแล 100% นะครับ
ค่ะ
คือไม่ set up ตั้งแต่ศูนย์เลยไม่มีอะไร ขอใบอนุญาตเราทำเรื่องของไฟเบอร์ออปติกคือโครงสร้างพื้นฐานเป็นโครงข่ายไฟเบอร์ไปทั่วประเทศ
ครับ
อืม
อืม
นะครับ จริงๆแล้วธุรกิจนี้เองเนี่ยก็คู่แข่งเยอะ
อืม
อืม
ในตลาดนะครับ แล้วก็อยู่กันมานานนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยวันที่เราจะก้าวเข้ามาทำธุรกิจแล้วให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องมองหามุม
อืม อืม อืม
มองหา motto ของเราว่าเราจะประสบความสำเร็จยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ดึงเอาจุดแข็ง
อืม
2 จุด จุดที่ 1 คือ cost leadership
อืม
อืม
นะครับ จุดที่ 2 คือ differentiation คือความแตกต่าง
อืม
เราเลือกทำให้ไม่เหมือนคนอื่น
อืม
เรา
อืม
อืม
ถึงจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็ทำเริ่มไปเดินโครงข่าย
อืม
อืม
เราไปเดินนอกจากถนน เราเดินรถไฟด้วย
อืม
นะครับ ซึ่งเราคนเดียวในประเทศไทยที่มี
อืม
มันก็ขยายโครงข่าย
อื
ซึ่งจริงๆ
ม
ถ้าดูเนี่ยเราก็นอกจากการทำเปล่าๆ pure ๆแล้วเนี่ยเราไปเอาความแข็งของจุดแข็งที่
อืม
1กับจุดแข็งที่2เนี่ยเข้ามาทำด้วย
อืม อืม
อืม
ทำให้เราติดตั้งโครงข่ายเนี่ย15,000
อืม
กิโลเราติดตั้งเสร็จปีครึ่ง
อืม อ
อืม
นะครับซึ่ง
ืม
คือเร็วด้วยควบคุมต้นทุนได้ด้วย
เร็วมาก ถูกด้วยครับ
อ๋อเอ๊ะจริงๆแล้วในธุรกิจทั้ง3ตัวเนี่ยครับตัวที่สร้างรายได้
อืม
สูงที่สุดในกลุ่มนี่คือ
คือปัจจุบันเนี่ยยังเป็นธุรกิจหลักก็คือขายสายประมาณ 60% เนี่ย
อา ครับ
อืม
อืม
ยังทำตรงนี้อยู่
ครับ
อืม
นะครับอีก 30% เนี่ยจะมาจากธุรกิจที่2คือรับเหมา
อืม
อืม
แล้ว telecom อีก
อา
10% แต่
อืม
อืม
ว่าโครงสร้างรายได้ปีนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับตัว
อืม อืม
distribution คือขายของจะลดลง 5%
อืม
อืม
นะครับตัวรับเหมาจะยังคงที่
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ตัว telecom จะเพิ่มขึ้น
อืม
อืม
สัดส่วนนี้ในอนาคตก็จะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ
อืม
อืม
จนวันหนึ่ง telecom สามารถที่จะมายืนใกล้ๆกับของคอมมิวที่ทำมานาน
ค่ะ ธุรกิจหลัก
อ๋อจริงๆแล้วเรามองว่าธุรกิจที่3เนี่ยตัว
ได้ครับ
telecom น่าจะเป็น Big Shot ของ
ใช่ครับ
ใช่เพราะจริงๆ
ทาง iLink เลยใช่ไหม
ถ้าฟังดูแบบนี้มันเหมือนอย่างที่พี่ไปคุยไว้ในเบรกแรกว่ามันคือกระดูกสันหลังเส้นทางหลักของการเดินเข้าสู่
ครับ อืม
digital economy โดยแท้จริง
อืม
เพราะว่าการเดินทางของข้อมูลของ network ต่างๆ มันยังต้องใช้ตัวนี้อยู่
ใช่คือจริงๆอันเนี้ยโครงข่าย
อืม
fiber optic เราคิดว่าอีก10ปีอีก 20ปีอีก30ปีเนี่ยก็ยังใช้อันนี้อยู่เพราะว่า
อืม
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้อะครับไม่มีอะไรเดินทางเร็วกว่าแสง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น fiber optic ส่งข้อมูลด้วยความเร็วแสงเพราะฉะนั้นอันนี้เร็วสุดละ
อืม
นะครับในอนาคตไม่ว่าจะเป็นความเร็วเสียงอะไรมันไม่มีทางลบแสงได้
อืม อืม อืม
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เราก็เชื่อว่าตรงนี้เป็นหัวใจ
อืม
สิ่งที่เราคาดหวังก็คือผู้ใช้บริการคือ
อืม อืม
อืม
user เนี่ยเราคิดว่าเขาจะมีปริมาณการใช้งานเยอะขึ้น
อืม
เหมือนอย่างวันนี้เราเล่น LINE เราเล่น Facebook เราเล่นอะไรต่างๆหรือเข้าเว็บไซต์
อืม อืม
Stock Tomorrow หรือ
อืม
You Tomorrow ก็แล้ว
อืม
อืม
แต่เนี่ยมันต้องใช้ bandwidth ซึ่งอันนี้มันก็คือทำให้เกิดเรื่องของการใช้งาน
อืม อ
อืม
นี่เป็นประโยชน์กับเรา
ืม เห็นภาพชัดเจนนะว่าเข้ากับโครงการของรัฐแล้วก็เทรนด์ใหญ่ๆ
คือ ใช่ อืม
megatrend เพราะว่าตอนนี้เป็นยุคของข้อมูลข่าวสาร
อืม
Information Age ที่เราบอกกันนะครับ
อ่า ซึ่งหลายคนเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะมองว่าธุรกิจแบบนี้เนี่ยนะคะความเสี่ยงมันอยู่ที่เรื่องของเทคโนโลยีเพราะว่ามันเปลี่ยนกันไวเหลือเกินเนี่ย
อืม
ใช่
นะคะแต่อีกในมิติหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วความเสี่ยงของธุรกิจนี้ที่คุณเกตลองประเมินมองไปในอนาคตแล้ว เรื่องเทคโนโลยีมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้มันไปอยู่ที่ตรงไหน
อืม
จริงๆความเสี่ยงคือเราลงทุนเนี่ยเราลงทุนเพื่อทั่วประเทศ
ครับ
อืม
นะครับความเสี่ยงของเขาอยู่ที่ว่าเราลงไปแล้วเนี่ยไม่มีลูกค้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบ่งกลุ่มลูกค้าเป็น2กลุ่มมันก็เป็น
อืม
milestone เรื่องเดิมคือเราต้องเซตก่อนว่าณจังหวะนี้เราจะขายใครนะครับเราลงทุนเยอะเนี่ยถ้าเราไปเก็บลูกค้าย่อยๆเนี่ยเราใช้เวลาแล้วเราเหนื่อย
อืม อืมอืม
อืม
นะครับเราก็เลยเลือกที่จะขายเป็น wholesale คือขายเหมา
อ๋
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะจับกับพวก
อ
mobile operator ผู้
อืม
อืม
ให้บริการอินเทอร์เน็ตเป็นต้นซึ่งวันนี้โชคดีอย่างที่ผมบอกคือ
อืม
timing เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
อืม
นะครับเราเลือกที่จะจับแล้วก็เร่งทำใน timing ของ 3G
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นพอ 3G เกิดปุ๊บโครงข่ายเราเนี่ยวันนี้เข้าไป support 3G เรียบร้อย
อืม
ทั่วประเทศ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น mobile operator ก็มาใช้ของเราเนี่ยส่งผ่านข้อมูลโดยที่เขาไม่ต้องสร้าง
อืม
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 อันนี้เราก็ lock in เซ็นสัญญาลูกค้าไป10 ปี
อ๋อ
อื
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะโตไปด้วยกัน
ใช่ครับ
ทั้งฐานลูกค้าและโครงสร้างของเรา
ใช่ครับ
ในมุมมองของคุณเกตเองเนี่ยนะคะอย่างที่คุณเกตชอบบอกว่าเป็นคนชอบตั้งเป้านะคะตั้ง goal ไว้ตั้ง goal ของการบริหาร ตัวของอาณาจักร Interlink Group ไว้ยังไงบ้าง
คือจริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยผมเป็นคนที่ตั้งเป้าแต่ผมมันเป็นคนตั้งเป้าย่อยๆ
ครับ
นะครับแต่คุณพ่อเนี่ยท่านตั้งเป้าใหญ่ไว้ให้นะครับย้อนไปเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะรายการคล้ายๆกันแถวเนี้ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องไปได้หมื่นล้านนะครับวันนั้นที่เราพูดเนี่ยหน้าที่ผมคือทำยังไงจะไปถึงหมื่นล้าน
ค่ะ
ใน10ปีที่เขาตั้งไว้วันนี้ผมทำมา3ปีละผมได้จากยอดขาย 1,650 ล้านเนี่ยวันนี้จะตั้งเป้าไว้ที่ 3,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยอีก7ปีที่เหลือเนี่ยเราก็จะค่อยๆโตไปให้ถึงหมื่นล้านตรงนั้นให้ได้นะครับแล้วก็เป้าหมายกำไรคือรายได้อย่างเดียวมันเป็นอะไรที่ตั้งไม่ยากขายขายเนี่ยทำได้แต่ขายยังไงให้มีกำไรเพราะฉะนั้นมันก็ต้องย้อนกลับมาดูเอาใช้จุดแข็งของเราในการที่เป็นคนลง detail เข้าไปดูนะครับเก็บเล็กผสมน้อยเนี่ยเข้าไปทำให้กำไรมันได้ตามเป้าเพราะฉะนั้นอาณาจักร Interlink สิ่งที่จะเห็นเนี่ยก็คือเราจะเห็น Interlink ในภาพใหญ่ของกลุ่มเนี่ยโตไปแต่บริษัทย่อยๆเนี่ยจะถูก spin off ออกไปนะครับในไปยืนด้วยขาตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองเติบโตด้วยตัวของตัวเองได้เราก็จะผันตัวเองไปเป็น holding นะครับอันนี้คือภาพที่จะเห็นในกลุ่ม Interlink ซึ่งวันนี้ก็จะมีบริษัท spin off เหมือนกันในช่วงปลายปี
ซึ่งก็จะเป็นบริษัทที่คุณเกต
fully บริหาร
ปลูกปั้นมานะคะซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะเห็นการเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของตลาดหลักทรัพย์บ้านเราแล้วก็เดี๋ยวจะไปให้กำลังใจคุณเกตในวันนั้นนะคะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น CEO ที่อายุน้อยที่สุดจริงๆที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจากการสนับสนุนที่คุณพ่อเนี่ยใส่มาให้จริงๆแล้วคือปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่าครอบครัวเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุนแต่ว่าถ้าตัวเราเองไม่ได้มีศักยภาพแล้วไม่มีไฟไม่มีแรงผลักเหมือนกับทุกสิ่งที่คุณเกตเล่ามาแบบนี้เนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ถึงแม้จะบอกว่าเป็นผู้บริหารที่อายุน้อยที่สุดก็ตามแต่วิสัยทัศน์บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ
นะครับจากที่คุยเรื่องรายได้หรือว่าตัว bottom line เมื่อกี้เนี่ยทุกอย่างมี milestone หมดมีการ set goal อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราสามารถจะมองเห็นถึงความเติบโตได้อย่างชัดเจนขององค์กร
ใช่ค่ะและเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงนะคะคราวนี้มาในนามของ Young Listed Executive เดี๋ยวเข้าจดทะเบียนแล้วเดี๋ยวธีมหน้าเชิญมาเล่าให้ฟังใหม่ว่าธุรกิจจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ต้องขอบคุณคุณเกศมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ เป็นยังไงบ้างคะพี่เป๊กคุยแล้วมีไฟไหม
สุดยอดนะคือพอเราเห็นแบบคนรุ่นใหม่เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับจริงๆก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองเป็นแบบอย่างเหมือนกันคือจริงๆการ set goal เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับวาง milestone ให้ชัดเจนแล้วเดินตามและสิ่งสำคัญส่วนหนึ่งที่ได้ยินเมื่อกี้ก็คือว่าถึงแม้อายุน้อยก็ตามแต่เวลาเจรจานู่นนี่เนี่ยการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ
ถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของการสื่อสารเราจะมีเทคนิคเคล็ดลับมาต่อยอดให้คุณผู้ชมอย่างไรกันบ้างพักแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาย่อยข้อมูลแล้วอัดฉีดเข้าเส้นกันในช่วงของ Injection Time ค่ะ